ประโยคที่ใช้บ่อยในการซื้อของทั้งในร้าน100 เยนซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อ ร้านเสื้อผ้า ถ้าจ่ายเงินอย่างเดียว เราก็คงไม่ต้องมาเรียนให้เสียเวลา เชื่อเถอะ มาซื้อของในญี่ปุ่น เขาได้ถามเราแน่ๆสักอย่าง แถวบ้านมีโรงงานวาโก้ค่ะ มีคนเวียดนามมาทำงานเยอะ เห็นประจำว่าเวลาคนเวียดนามมาซื้อของในซูเปอร์แถวบ้าน แถวยาวติดไปหมดเลยค่ะ เพราะถามแล้วตอบไม่ค่อยรู้เรื่อง มาเตรียมตัวไว้ค่ะ อย่างน้อยคุ้นเคยว่าเขาถามอะไร น่าจะดีกว่าไม่รู้อะไรเลย เนื่องจากตอนนี้ทุกร้านในญี่ปุ่น เราจะต้องจ่ายค่าถุงพลาสติกเอง พนักงานที่เคาน์เตอร์จะชอบถามเราว่า Do you need a shopping bag? Do you need a shopping bag? ต้องการถุงใส่ของไหมคะ ต้องการถุงใส่ของไหมคะ
レジ袋はいりますか？レジ袋はいりますか？
ถ้าไม่ต้องการเราก็สามารถตอบได้ว่า No I don't. No I don't. ไม่ต้องการค่ะ ไม่ต้องการค่ะ
いりません。いりません。
ถ้าต้องการเราก็สามารถตอบได้ว่า Yes please. Yes please. ต้องการค่ะ ต้องการค่ะ
ください。ください。
ค่ะ ถ้าเราตอบว่าต้องการนะคะ คำถามถัดไปก็คือ There are 3 yens and 5 yen bags. Which one would you like? There are 3 yens and 5 yens bag. Which one would you like? มีถุง3เยนกับ5เยน ต้องการอันไหนคะ มีถุง3เยนกับ5เยน ต้องการอันไหนคะ
袋は3円と5円です。どちらにしますか？袋は3円と5円です。どちらにしますか？
เราก็สามารถตอบได้ว่า I'd like a 3 yen bag please. I'd like a 3 yen bag please. ขอถุง3เยนค่ะ ขอถุง3เยนค่ะ
3円のをください。3円のをください。
หรือเราก็สามารถตอบได้ว่า I'd like a 5 yen bag please. I'd like a 5 yen bag please. ขอถุง5เยนค่ะ ขอถุง5เยนค่ะ
5円のをください。5円のをください。
ในกรณีที่ซื้ออาหารพวกซูชิในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านสะดวกซื้อ เขาจะชอบถามเราว่า Would you like to have chopsticks? Would you like to have chopsticks? ต้องการตะเกียบไหมคะ ต้องการตะเกียบไหมคะ
箸をお付けしますか？箸をお付けしますか？
หรือเขาอาจจะถามเราว่า Do you need a spoon? Do you need a spoon? จำเป็นต้องใช้ช้อนไหมคะ จำเป็นต้องใช้ช้อนไหมคะ
スプーンは必要ですか？スプーンは必要ですか？
ต่อไปในกรณีที่จ่ายเงินแล้วเงินขาด พนักงานก็จะพูดว่า 50 yen is not enough. 50 yen is not enough. ขาด 50 เยนค่ะ ขาด 50 เยนค่ะ
50円足りません。50円足りません。
หรือเขาอาจจะบอกว่า 5 yen is not enough. 5 yen is not enough. ขาด 5 เยนค่ะ ขาด 5 เยนค่ะ
5円足りません。5円足りません。
ในกรณีแถวจ่ายเงินยาว จะมีพนักงานใหม่มาเปิดเคาน์เตอร์เพิ่ม พนักงานใหม่เขาจะเรียกคนถัดไปให้มาจ่ายเงิน เขาจะพูดว่า The next customer, please come this way. The next customer, please come this way. ลูกค้าท่านต่อไป เชิญทางนี้ค่ะ ลูกค้าท่านต่อไป เชิญทางนี้ค่ะ
次のお客様、こちらへどうぞ。次のお客様、こちらへどうぞ。
เวลาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต พนักงานเขาจะชอบเอาใบปลิวบอกแนะนำสินค้าสำหรับอาทิตย์หน้าให้เรา แล้วเขาจะพูดว่า This is a bargain for next week. This is a bargain for next week. นี่คือใบปลิวสินค้าในอาทิตย์หน้าค่ะ นี่คือใบปลิวสินค้าในอาทิตย์หน้าค่ะ
来週のお買い物のお得なお知らせです。来週のお買い物のお得なお知らせです。
ในร้านค้าที่มีการสะสมแต้มแบบสแตมป์หมึก พนักงานเขาจะถามเราว่า Do you collect stamp? Do you collect stamp? สะสมสแตมป์ไหมคะ สะสมสแตมป์ไหมคะ
スタンプを集めていますか？スタンプを集めていますか？
เราก็สามารถตอบได้ว่า Yes, I do. Yes, I do. สะสมค่ะ สะสมค่ะ
はい、集めています。はい、集めています。
หลังจากที่เราตอบเสร็จเราก็สามารถที่จะยื่นบัตรให้เขาสแตมป์ค่ะ แล้วก็พูดได้ว่า Please stamp here. Please stamp here. ช่วยสแตมป์ตรงนี้ค่ะ ช่วยสแตมป์ตรงนี้ค่ะ
押してください。押してください。
หรือถ้าเราไม่มีการสะสมเราก็จะตอบได้ว่า No, I don't. No, I don't. ไม่สะสมค่ะ ไม่สะสมค่ะ
いいえ、集めていません。いいえ、集めていません。
ในกรณีที่มีบัตรแข็งสะสมแต้ม เช่นในร้านสะดวกซื้อ พนักงานจะถามว่า Do you have a point card? Do you have a point card? มีบัตรสะสมแต้มไหมคะ มีบัตรสะสมแต้มไหมคะ
ポイントカードはございますか？ポイントカードはございますか？
ถ้ามีเราก็สามารถตอบได้ว่า Yes, I do. Yes, I do. มีค่ะ มีค่ะ
はい、あります。はい、あります。
ถ้าไม่มีก็ตอบได้ว่า No I don't. No I don't. ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
いいえ、ありません。いいえ、ありません。
หลังจากตอบว่าไม่มี แต่ถ้าเราอยากจะสะสมบ้าง เราก็สามารถขอบัตรเขาได้ โดยพูดว่า I'll collect it, so please give me a card. I'll collect it, so please give me a card. จะสะสมค่ะ ขอบัตรด้วยค่ะ จะสะสมค่ะ ขอบัตรด้วยค่ะ
ポイントを集めたいのでカードを作ってください。ポイントを集めたいのでカードを作ってください。
เวลาเราซื้ออาหารในร้านสะดวกซื้อ เขาจะชอบถามเราว่าอุ่นไหม เขาจะถามว่า Do you want to warm it up? Do you want to warm it up? คุณต้องการอุ่นไหมคะ คุณต้องการอุ่นไหมคะ
温めますか？温めますか？
ถ้าเราอยากจะอุ่น เราก็พูดได้ว่า Yes please. Yes please. อุ่นค่ะ กรุณาอุ่นให้หน่อยค่ะ อุ่นค่ะ กรุณาอุ่นให้หน่อยค่ะ
お願いします。お願いします。
หรือถ้าเราซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต พวกเนื้อสัตว์ ปลาสด เขาจะถามเราว่า Would you like some dry ice? Would you like some dry ice? ต้องการใช้น้ำแข็งแห้งไหมคะ ต้องการใช้น้ำแข็งแห้งไหมคะ
ドライアイスをお使いになりますか？ドライアイスをお使いになりますか？
ถ้าเราไม่ต้องการเราก็จะบอกว่า No I don't. No I don't. ไม่ได้ใช้ค่ะ ไม่ได้ใช้ค่ะ
使わないです。使わないです。
หรือเราอาจจะตอบว่า Yes please. Yes please. ใช้ค่ะ ใช้ค่ะ
お願いします。お願いします。
เวลาจ่ายเงิน พนักงานเขาจะถามเราเสมอว่ามีเศษสตังค์ไหม คือถ้ายอดเงินเป็นเศษ เขาจะย้ำเราเสมอค่ะ เขาจะพูดว่า Do you have any change? Do you have any change? มีเศษสตังค์ไหมคะ มีเศษสตังค์ไหมคะ
細かいお金はございませんか？細かいお金はございませんか？
ถ้ามีเราก็จะตอบได้ว่า Yes I do. Yes I do. มีค่ะ มีค่ะ แล้วก็หยิบเศษสตังค์ใส่ถาดไว้ค่ะ
はい、あります。はい、あります。
กรณีที่ไม่มีเศษเงิน เราก็จะบอกเขาว่าช่วยทอนให้หน่อยค่ะ เราก็จะพูดได้ว่า No, please give me some change. No, please give me some change. ไม่มีค่ะ ขอสตังค์ทอนค่ะ ไม่มีค่ะ ขอสตังค์ทอนค่ะ
いいえ、お釣りをください。いいえ、お釣りをください。
ในกรณีที่เขาขายของเป็นคู่ เช่นขนมในร้าน100 เยน เจอบ่อยมากค่ะเวลาพาลูกไปเลือกซื้อขนม พนักงานเขาจะพูดว่า This item sell for 100 yen for two, so please select another one. This item sell for 100 for two, so please select another one. สินค้านี้ขายสองชิ้นค่ะ ให้เลือกมาอีกชิ้นค่ะ สินค้านี้ขายสองชิ้นค่ะ ให้เลือกมาอีกชิ้นค่ะ
この商品は2つで100円ですので、もう一つお選びください。この商品は2つで100円ですので、もう一つお選びください。
เวลาซื้อเสื้อผ้า ตัวแรกราคาปกติ ตัวที่สองราคา 50%พนักงานเขาจะบอกเราว่า If you purchase any clothes here, the second one is half price. If you purchase any clothes here, the second one is half price. ถ้าซื้อเสื้อผ้าที่นี่ ตัวที่สองจะลดครึ่งราคาค่ะ ถ้าซื้อเสื้อผ้าที่นี่ ตัวที่สองจะลดครึ่งราคาค่ะ
ここにある服を購入していただくと、2つ目は半額になります。ここにある服を購入していただくと、2つ目は半額になります。
ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
バイバイ。またね。